I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ได้ใจแฟนหงส์เจอร์เก้นคล็อปตอบจดหมายเด็กน้อยกังวลเรื่องเปิดเทอม แฟนหงส์ไม่รักได้อย่างไร เจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลใส่ใจความรู้สึกแฟนบอลทุกรุ่นทุกวัย ล่าสุดนะครับตอบจดหมายของแฟนลูกหนังของหงส์แดงในวัย สิบเอ็ด ปี ที่กังวลเรื่องการเปิดเทอมและได้บอกเคล็ดลับสำคัญในการแก้ปัญหาดังกล่าวซะด้วย เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันใส่ใจความรู้สึกแฟนบอลอย่างแท้จริงล่าสุดได้ลงทุนเขียนจดหมายตอบสาวก The Kop ในวัยเพียงแค่ สิบเอ็ด ปีที่แสดงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่โรงเรียนจะเปิดในเดือนกันยายนนี้ ลุยส์เบลนะฮะเตรียมเริ่มต้นการศึกษาในระดับมัธยมทันทีที่ช่วงวันปิดเทอมในช่วงสัปดาห์นี้สิ้นสุดลงแล้วโดยเขาได้เขียนจดหมายไปหา The Boss เจอร์เก้นคล็อปเพื่อสอบถามว่าเขาควรทำยังไงในการปลอบใจลูกทีมเมื่อพวกเขาเกิดอาการประหม่าก่อนลงสนาม โดยเจอร์เก้นคล็อปก็ได้เขียนจดหมายตอบกลับแฟนบอลวัยกระเตาะในทันทีโดยได้แบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวไว้ว่า ผมมีความลับจะบอกคุณ ผมก็ประหม่าเหมือนกันบอกตามตรงผมรู้สึกกังวลถ้าหากผมไม่มีอาการหวาดวิตก เพราะเมื่อมันเกิดขึ้นมามันทำให้ผมมีโอกาสที่จะเปลี่ยนสิ่งนี้เป็นพลังในด้านบวก ผมรู้ว่ามันอาจจะฟังดูแปลกๆสำหรับเด็กหนุ่มที่อายุเท่าคุณ ที่คิดว่าผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลรู้สึกแบบเดียวกันกับคุณแต่ผมอย่างนั้นจริงๆจากข้อความในจดหมายของคุณแสดงว่าคุณเป็นคนช่างคิด และใส่ใจมากๆเมื่อคุณมีคุณสมบัติแบบนี้มันก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงความประหม่าไปได้ คุณถามผมว่าผมทำยังไงเวลาที่ลูกทีมรู้สึกแบบนี้คำตอบง่ายๆผมก็จะเตือนพวกเขาว่าพวกเขามีความสำคัญกับผมมากแค่ไหนและผมเชื่อมั่นในตัวของพวกเขาขนาดไหนผมไม่สงสัยเลยว่านี่ก็คงเป็นสิ่งที่เหมือนกับครอบครัวของคุณและตัวคุณ คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องแย่ๆที่จะเกิดขึ้นรู้ไหมผมเคยแพ้นัดชิงมากกว่า สองถึงสาม ครั้งนี่ไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีเอาซะเลย แต่จากการที่ช่วยเหลือของครอบครัวคุณและเพื่อนๆของผมมันทำให้ผมยืนหยัดต่อไปและในที่สุดเราก็สามารถมีความสุขกับช่วงเวลาที่ดีเยี่ยม ถ้าผมมัวแต่จมอยู่กับช่วงเวลาที่ย่ำแย่ผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นคงจะไม่มีทางเป็นไปได้ดังนั้นได้โปรดคิดบวกกับตัวเองและตั้งตารอคอยที่จะได้พบกับช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมซึ่งผมรู้ว่าคุณจะได้เจอมันเมื่อเติบโตขึ้นเรื่อยๆและต้องไม่ลืมว่าคุณคือส่วนหนึ่งของครอบครัวลิเวอร์พูลและนั่นหมายความว่าคุณมีเพื่อนๆอีกเป็นล้านๆที่เหมือนกับคุณซึ่งต้องการให้คุณมีความสุขที่สุดเท่าที่จะทำได้แรงสนับสนุนของคุณมีความหมายมากๆสำหรับผมและทุกๆคนที่ลิเวอร์พูลผมมองว่าจดหมายฉบับนี้จะแสดงให้เราเห็นว่าเราเป็นกำลังใจให้คุณคุณไม่มีวันเดินเดียวดายเจอร์เก้นคล็อประบุ ทั้งนี้แม่ของเบลส์นะครับก็ได้เปิดเผยว่าลูกชายของเธอไม่ได้คาดหวังว่านายใหญ่ชาวเยอรมันจะตอบจดหมายของเขาแต่เมื่อได้รับจดหมายเขาดีใจสุดๆและรีบนำมาโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์เลยทีเดียว ปอร์โต้รอไม่ไหวเร่งเจรจาลิเวอร์พูลปิดดีลกูยิต เอฟ ซี ปอร์โต้นะครับทีมดังจากลีกโปรตุเกสพยายามเร่งเจรจาเพื่อคว้าตัวมาโกกุยิตกองกลางตัวสำรองของลิเวอร์พูลในสโมสรศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาร่วมทีมให้ทันก่อนปิดตลาดการสแกนนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค เดอะดราก้อนนะครับต้องการคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติเซอร์เบียมาเสริมทัพหลังจากที่ทำงานนี้อย่างน่าประทับใจในการยืมตัวเมื่อซีซั่นก่อน รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวมาโกคุยิตเป็นจำนวนเงิน สิบสอง ล้านปอนด์ แต่ปอร์โต้นะครับพยายามที่จะเจรจาอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ราคาที่ต่ำลงมากว่าเดิม เนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการใช้เงินจำนวนมากในช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจ โควิด สิบเก้า ระบาดหนักในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามท่าทีของทีมจากโปรตุเกสได้เปลี่ยนไปแล้วเมื่อมาเตอุส อูริเบกองกลางคนสำคัญของทีมได้รับบาดเจ็บหนักนะครับทำให้พวกเขาต้องหันมาเร่งเจรจาคว้าตัวกองกลางของหงแดง เพื่อให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อดึงไปทดแทนในตำแหน่งดังกล่าวก่อนเปิดฤดูกาล ยังไม่มีความแน่ชัดว่าปอโต้จะสามารถคว้าตัวกรีดไปร่วมทีมได้สำเร็จหรือไม่เพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจอร์เก้นคล็อปซึ่งเขาต้องการประเมินลูกทีมอีกครั้งในช่วงปรีซีซั่นก่อนที่จะแสดงความชัดเจนในเรื่องของการย้ายทีม หงฟังทางนี้ไบรตันยอมลดราคาอิฟบิซูมาเหลือแค่ สามสิบ ล้านยูโร ไบรตันนะครับพร้อมที่จะขายอิฟบิซูมากองกลางตัวเก่งชาวมาลีออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้รับข้อเสนอ สามสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น ทั้งนี้อิฟบิซูมาในวัย ยี่สิบสี่ ปีตกเป็นข่าวอย่างหนักกับลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมาโดยเจอร์เก้นคล็อปมองว่าเขาเป็นตัวแทนของจินี่ไวนัลดุม แต่ก่อนหน้านี้ไบรตันโกงราคาค่าตัวไปสูงมาก ซึ่งหากราคาลดลงเหลือในระดับนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะเบนเป้าหมายกลับมาที่แข้งรายนี้อีกครั้ง โดยอาร์เซนอลก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่สนใจอิฟบิซูมาแทนกรานิตชากากองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่มีข่าวย้ายออกไปไปเล่นในอิตาลีกับทีมโรม่าเช่นเดียวกันนะครับ หงจับออชินสกี้ประตูดาวรุ่งโปแลนด์ต่อสัญญาฉบับใหม่ ยาคูบออชินสกี้นะครับณประตูดาวรุ่งชาวโปแลนด์ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับหงแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับเปิดเผยว่าออจินสกี้ได้สัญญาฉบับใหม่กับสโมสร หลังเมื่อปีก่อนเจ้าตัวเพิ่งเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกไปเอง ออชินสกี้นะครับย้ายจากสโมสรลีเกียวอร์ซอมาอยู่กับอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ทีนี้เจ้าตัวเคยถูกดึงมาสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วย หลังจากที่อาริชอนเบเกอร์และเควินเคเลเฮอร์ได้รับบาดเจ็บ จนทีมชุดใหญ่เหลือแค่อาเรียนคนเดียวเท่านั้นทำให้เวลานั้นนะครับถูกใส่ชื่อเป็นตัวสำรองในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์มาแล้วนะครับ หงส์มอบสัญญาอาชีพให้แก่แบ็กซ้ายดาวรุ่งจอมบุก ลุคแชมเบอร์นะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งในวัย สิบเจ็ด ปี ได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกจากหงส์แดงลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วแชมเบอร์อยู่ที่ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่อยู่ เก้า ปีนะครับ แล้วก็ได้รับสัญญาอาชีพจากลิเวอร์พูลในทันทีที่อายุครบ สิบเจ็ด ปีตามเกณฑ์ โดยเจ้าหนูรายนี้ก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดอยู่ สิบแปด ปีของหงส์แดงด้วยเป็นแค่ สิบหก ปีเท่านั้น เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ และทำผลงานได้น่าประทับใจ จนทีมงานนะครับมอบของขวัญก็คือสัญญาอาชีพฉบับนี้ให้กับนักเตะ สำหรับสไตล์การเล่นของแชมเบอร์นั้นต้องเรียกได้ว่าเป็นแบ็กจอมบุก สามารถขึ้นสุดได้ถึงสุดสนามฝั่งคู่แข่ง โดยเจ้าตัวยังเคยแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำประตูอีกด้วย ด้วยการเติมเกมไปยิงประตูเบอร์ลี่มาแล้วเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเลยครับ ซึ่งเป็นลิเวอร์พูลชุดยู ยี่สิบสาม ปีนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ